น่ารักมากเลย
เด็กๆทำ
วิบวับวิบวับด้วย
ใช้ดา
มามันวิบวับจังเลยอ่ะ
ไหน
นี่ไง
โอ้ มันแวววาวนะ
ใช่
มันเงาเลยอ่ะ
ใช่วิบวับด้วย
มันคืออะไรนะพี่ดา บอกอีกทีสิ
เราไม่รู้จัก
เอาใหม่ stack
แต่ปิโต
yeah stagbeetle
มันก็จะมีอาหารอยู่บนโต๊ะข้างล่างนะ
น้องนันพูดสิคะ stack อะไรนะคะ
เพชรวิโต
ค่ะ หนูเอาหนังสือมาทีละเล่มน่ะ เอามาแล้วก็เก็บด้วย นี่ของคุณเหมือนกัน คุณอย่าเอาออกมาเยอะน้องนัน
อะไร
beetle มันอ่านหนังสือไม่ออกหรอก เราต้องเก็บไว้
มันใหญ่
มันใหญ่แล้วเอามาทำไมอ่ะ
มันจะเอาใหญ่ ไม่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 
มันจะเอาอะไร
ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี มันจะอ่านได้ยังไงมันอ่านไม่ได้
อันนั้นอ่านได้
อ๋อ อันนั้นจะอ่านเองพี่ดา เอาให้น้องเถอะลูกน้องจะดูเอง
แล้วน้องนั่นอย่ามาวางบนโต๊ะสิเดี๋ยวมันจะล้มนะจากบ้านของมัน มันไม่อยากล้ม
มา
ไปนั่งที่อื่นหน่อยครับ
น้องนัน
น้องจะนั่งตรงนี้
โอเค
ความวุ่นวายของทุกวันที่เราต้องเจอ
เป็ดที่บ้านข้างบ้านมันตัวใหญ่เบอร์เริ่มตุ่มตั้มเลย
ผมไปเอา
มันจะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้มาก่อนเลยเหรอ
แอร์ก่อน ผมไปเอาแอร์
คุณไปไหน คุณไปไหน
ไปเอาแอร์
โอ้ย ไปปิดแอร์ทำไมมันร้อน
เทสตาสเตเบนเนส
คุณใส่แค่กกน.คุณนั่งลง
โอเคสเตตาดี ให้มันดูทีวี
อ้าว คุณไม่รู้มุมกล้องจริงๆเลย คุณไปนั่งทางนู้นสิไป ทางนี้หมามาอัดคลิปอยู่ ไม่
ให้มันดูคลิปข้างบนตรงนี้
ดูคลิปข้างบนตรงนี้
ใช่มันต้องสนุกแน่ๆเลย
โอ้ คุณคว่ำหัวเอียงหนังสือขนาดนั้น บีเทิลมันจะรู้เรื่องไหมน่ะ
รู้สิ มันจะมานั่งตรง ladybug ตรงนี้ มันก็ต้องชอบแน่ๆ
น้องนันจะเล่านิทานให้ Ladybug ฟังเหรอ ไม่ใช่ Ladybug Stag Beetle ฟังเหรอ
ให้มันง่วงนอนก่อนแล้วมันจะนอนตรงนี้ เห็นไหมน่ารักมาก
มันนอนแล้วอ่ะมันนอนแล้ว
มันยังไม่นอน
ไม่ มันหัวทิ่ม
เอสเตอร์ด
มันมี
ี
ชิงช้าด้วย
ใช่
มันมีสไลเดอร์ด้วย
ใช่เหมือนกันนะ
หนูไปเอาของเล่นก่อน
ค่ะ หนูไปเลือกมานะคะ หนูจะเอาอะไรให้เขาเล่นนะคะ โอ้ย
เห็นไหมมันจะอ่านหนังสือได้ยังไง มันจะอ่านอะไรได้
มันคือบั๊กมันไม่อ่านหรอกเราอ่ะจะอ่าน เดี๋ยวเราก็จะอ่านหนังสือกันแต่คุณต้องอาบน้ำก่อน
มันก็จะอาบน้ำในนี้เหมือนกัน
คุณกลับมาจากโรงเรียนนะคะคุณยังไม่ได้อาบน้ำกันเลย
อุ้ย มันก็ต้องอาบน้ำในนี้
ค่ะ
มันอาบน้ำในนี้สนุกกับเล่นน้ำตรงในนี้อ่ะ
ยายเจอด้วงกวางเนาะ
ใช่
แล้วเราก็เอามาดูกันใช่ไหม
ใช่มันก็จะมาอาบน้ำตรงนี้ด้วย
อือหืออือหือ หม่าม้าไม่อยากให้เด็กๆติดโทรศัพท์ ติดมากดูบางทีจากรายการดีๆก็กลายเป็นแบบ
อันนี้มันคือน้ำที่จะเอาให้มัน
อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าดูไม่เหมาะสำหรับเด็ก
อาบน้ำ
อือฮึ
ถ้ามันง่วงนอนมันก็จะนอนตรงนี้ถ้ามัน หยกเนี่ยมันก็จะมาอาบน้ำตรงนี้อ่ะ
โนหนับแหนบ เนอะหนะหนอบแหนบ
น่ะถ้ามันเหนื่อยนะมันก็จะมาอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะมานอนไปแปรงฟัน ก่อนไม่ได้เลยมันแปรงฟันไม่ได้
อ๋อโอเคคุณคิดอย่างนั้นใช่ไหมว่ามันแปรงฟันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันก็จะมา มันก็จะมานอนด้วยน่ารักมากเลย
อ๋อ
มันก็มานอน
มันพยายามจะมานอนเนี่ยเห็นไหม
เหรอคะ
ใช่
คุณอนันต์คุณเดินหาอะไรคุณอย่าเหยียบหนังสือค่ะ
ไม่อยากเล่นลูกบอลข้างในไม่ได้อ่ะ
คุณเหยียบหนังสือแล้วหนังสือมันงอเดินไปดีๆเดินเข้าไปหาพี่ดีๆอ่ะความวุ่นวาย
ไม่ อยากเล่นน้ำ ในนี้อ่ะแล้วมันก็อยากเล่นชิงช้าเหมือนกัน เห็นไหม
เด็กชายคุณเข้าไปเล่านิทานสิ
แต่มันพยายามจะไปนอนหลับ
ไปเล่านิทานให้ beetle ฟังไป
สับ โดเต
โอ้ beetle น่ะ เขาอยากกลับธรรมชาติหรือเปล่านะเขาสนใจต้นนี้มากเลย
เขา กินต้นไม้อ่ะ
คุณไปทางนู้นสิทางนี้คุณบังกล้องหมาม้า
มันไม่ได้กินต้นไม้มันสนุกกับเล่น
มันสนุกมันเล่นอยู่
มันนอนมันกำลังจะพยายามจะนอนแต่มันยังไม่นอนมันยังไม่ง่วงนอน
ไม่ม่วงนอน
ไม่อยากมันจะถ้ามันง่วงนอนมันจะล้างหน้าก่อนแล้วมันก็จะมานอนตรงนี้
แต่ไม่ยกมือหาน้องอ่ะ
มันก็จะอาบน้ำก่อนแล้วมันก็จะมานอน
มันยกมือหาน้องนานเหรอลูกน้องนานจะ shake hand มันไหมล่ะ shake hand ไม่ได้ เล็บมันแหลมมากเลย ปักหมาม้าเองเจ็บเลย
ชึบ
ผมคุณนี่
ชึบ อันนั้นยายไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจะเจ็บน้องนานอาจจะเจ็บ
ขามัน เดี๋ยวน้องจะเจ็บ เห็นไหม เห็นไหม มาม่านั่นฉีกหนังสือ
น้องนันฉีกหนังสือเหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่านะคะ ไม่เอานะคะไม่ทำลายของนะคะ
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ทำลายของนะคะอนันต์ขาอนันต์ขา
มันไม่ทำร้ายของหรอก โอ้น่ารักมากอะ
พรุ่งนี้ พี่ดาพรุ่งนี้ปลูกต้นไม้กับหม่าม้าไหม
ปลูก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะได้
แต่หนูไม่อยากปลูกเลยมันอยากอยู่บ้านต้นไม้ตัวนี้
หม่าม้าเข้าใจแต่หมายถึงว่าหนูน่ะอยากปลูกกับหม่าม้าไหม
อยากปลูก
โอเคงั้นพรุ่งนี้เราปลูกต้นไม้กันนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่แต่เราต้องหา
แต่มันอยาก
ใบไม้หาน้ำอะไรให้เขากิน
มันรัก มันชอบเล่นในบ้านตัวนี้มากเลยมันชอบมากเลยบ้านอ่ะ
เด็กชายอย่ามาเขย่า อย่ามาเขย่าหมาม้าไป
อันนี้มันคือที่
โอ้ย
ล้างอาบน้ำล้างอาบน้ำให้มันล้าง อาบน้ำแล้วก็มาเล่นชิงช้าแล้วมัน มาเล่นน้ำตุ่มตำตุ่มตำเปียกแบบ
มิสเตอร์อันนั้น น้องแนนจะเต้นพี่ดาให้น้องเต้นหน่อยพี่ดาเอาหนังสือเล่มนั้นออกไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ให้มันดู ถ้ามันตื่นแล้วมันจะมาดูตรงนี้
หรอ
ใช่อันนี้มันบ้านของมัน
กดดักให้น้องเต้นหน่อยเร็วเด็กชายแฮงแมทมา
ปีปีปี
เอามา
ปีปี
มาค่ะมันจะปักตา
เราจะเอา
น้องจ๋า
เราจะร้องเพลงเราจะร้องเพลง
อันนั้นครับ ร้องเพลงแต่เขาไม่เอาอันนี้อันนั้นเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันแหลม ตืดตืดแต่ว่าเอาอย่างอื่นป่ะครับน้องเล่นน้องเต้นได้โดยที่ไม่ต้องใส่ hang mat ครับ โอ้ hang mat hanger ครับโอ้ยภาษา
เห็นไหมมันชอบอยู่ในบ้านนี้มากเลยชอบไหม
ไหน
นี่ไง
มันคืออะไรนะบอกมาอีกที stack
แต่ปิโตอะ
beetle
แต่ปิโตมันอยากอยู่ในบ้านนี้เหมือนกันนะ
ถามมันเหรอ
ใช่มันก็อยากอยู่เห็นไหมมันอยาก อยู่มากกว่าเลยมันไม่เห็นมาก่อนว่าบ้านเราสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
โอ้จินตนาการเก่งจริงๆเลยคุณ
ใช่มันสวย
คุณเล่านิทานให้หมาม่าฟังหน่อยเล่านิทานให้เขาฟังหน่อยเมื่อคืนหมาม่าเล่านิทานอะไรให้คุณฟังนะ
ผีหลอก
เรื่อง เล่าสิคุณจำได้บ้างไหมหรือคุณนอนหลับก่อน
stagbeetle ตัวใหญ่ ลูกหนึ่งที่อยู่กับแม่ของมัน
โอ้โห
มันก็จะกลับไม่อยากกลับบ้านไม่อยากอยู่ในบ้านนี้ให้สนุกกว่าแต่ตัวนี้มันคือแม่
มันต้องไปแล้วอ่ะ
ใช่มันชอบ
มันยก
แล้วมันก็จะ
มือใส่น้องอ่ะ
อานา
มันยกมือใส่น้อง
มันไม่ยกมือ ไม่ มันคือซิกน้ำที่จะ อาบน้ำอยู่ไว้นี้ แล้วก็
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
จะมา
ว้าย
อาบน้ำไว้ตรงนี้ด้วยแล้วมันจะนอน
น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมาก
แล้วก็จะมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอเค bye bye ก่อน bye for now ก่อน
บ๊าย บาย
Then we can see you tomorrow or next clip say
Oh, so
see you next clip say
I want sleep.
Do you want to sleep? Yes? Okay, say bye bye. Say
I don't want bye bye. I want sleep.
you don't want to bye bye. Okay. โอเค เดี๋ยวยังไงมาถ่ายคลิปเด็กๆให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็วุ่นวายอยู่
อานะ เงียบพี่เธอนอนกับ มันแล้วเงียบสิ
อือหืออือหือ
อันนั้นไม่
โอ้โอ้